ครับต่อนะครับต่อนะครับ มันตัดจบนะครับคือแบบมันจะไม่ให้ผมแบบเล่นไปถึงแบบให้จบไปถึงเป็นนักวิทยาศาสตร์เลยเพราะฉะนั้นผมจะตัดต่อไปถึงเลยนะครับเพราะผมจะไม่ให้มันจบไปเลย ผมว่าผมจะตัดจบไม่ใช่ผมว่าผมจะตัดจบเพียงแค่ part 2แค่ part 2นะครับไม่ใช่แค่ chapter 2ครับเดี๋ยว chapter 3จะไปต่ออาทิตย์หน้า ถึงไอ้นักวิทยาศาสตร์แล้วนะครับ เด้อ ผมว่าอันนี้ก็จบพอแล้ว ตัดตอนจบไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมจะไม่ทำอย่างอื่นบ้าง โอเคผมน่าจะพูดรีบเล่นไปหน่อยนะ ว่านี่มาเลย แกละแค่แกจะคัน แกต้อง ละมาอะไรวะ อะไรอ่ะเขาพูดอะไรของข้าวะ เอ้ยเขาเสียงเป็นเด็กน้อยทำไมเนี่ยเราโอ้โห มาเลยแกจะฆ่าฉันกันเหรอมันนี่ เกือบโดน3K มี X โอ้นั่นไงโดน 3K มี X ไปแล้ว อุ้ยเกือบโดนแน่ดา ไอ้ยา ยา ไป เอ้ยตีรีบตีแล้ว เนี่ยมันเหลือครึ่งหลอดแล้วมันจะแตกแล้วเนี่ยเฮ้ยน้องตาแมนถ่ายทุกคนเห็นหน้ามันไหมมันใส่แว่นอยู่แล้วทำไมมันใส่หน้ากากทับได้วะฮะ ใครมันแฮกวะทำไมมันแตกเลยอ่ะทุกคน ใครผมไม่รู้ว่าใครแฮกไม่รู้นะแต่คือมันแตกเลยอ่ะแล้วคือตัวละครอ่ะ คือแบบยังไม่ได้ทำอะไรเลยมันแตกแล้วอ่ะ ทำไมมันแตกอ่ะ อยากรู้จริงๆว่าทำไมมันแตกแล้วไอ้มันผมจำฉากนี้ไม่ได้ว่าไอ้นักวิทยาศาสตร์มันหายไปไหนหรือมันตายแล้วมันสัตว์ กลับไปแล้วนี่ครับเราชนะแล้วนะครับเดี๋ยวพัสเดี๋ยว chapter 3นะครับเดี๋ยวไปนะครับเดี๋ยวโอเคนะครับจบคลิปเปิดเลย